ฟ้าประทานรับจัดงานทำบุญครบวงจรสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พาร์คริเวอร์เดลปทุมธานีนะคะ กับ VIP Package 20 ท่านรวมพระค่ะ บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับงานในวันนี้เป็นทีมงานน้องต้นที่มาคอยดูแลให้บริการลูกค้าค่ะ VIP แพ็กเกจครบวงจร เรารวมบริการนิมนต์รับส่งพระสงฆ์ติดตั้งอุปกรณ์สงฆ์ล่วงหน้า และบริการเข้าดูพื้นที่ให้เรียบร้อย ก่อนเข้าไปชมพิธีสงฆ์บริเวณด้านใน เรามีป้ายต้อนรับหน้างานสวยๆให้ด้วยนะคะ วันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นชุดอุปกรณ์สงฆ์แกะสลักสีขาวล้วนทั้งโต๊ะหมู่และอาสนะ ในส่วนของอุปกรณ์สงฆ์อื่นๆ เราจัดเตรียมให้ครบถ้วนสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้สดบนโต๊ะหมู่บูชา พรมปูพื้น กระถางธูปเชิงเทียนขันน้ำมนต์ที่กรวดน้ำ รวมถึงอุปกรณ์การเจิม ฉลอมดอกไม้สดถวายพระสงฆ์ ชุดข้าวถวายพระพุทธ ไหว้กลางแจ้ง หรือไหว้ศาลเจ้าที่ประจำหมู่บ้านทางร้านก็จัดเตรียมให้ครบเช่นกันค่ะ เราย้ายมาดูโซนอาหารทางด้านนอกกันบ้างค่ะ ในแพ็กเกจนี้คุณลูกค้าจะได้อาหารคาวทั้งหมด 5 อย่าง ขนมหวาน 1 น้ำสมุนไพร น้ำเปล่า น้ำแข็งข้าวหอมมะลิ รวมถึงผลไม้ 2 รายการ สำหรับช่วงเช้าจะมีชากาแฟร้อนคอยรับรองแขกด้วยนะคะ ชุดโต๊ะเต็นท์เก้าอี้ในแพ็กเกจนี้จะได้ทั้งหมดอย่างละ 1 ชุด โต๊ะ 1 ชุดจะมีเก้าอี้ทั้งหมด 10 ที่นั่งค่ะ หากลูกค้าท่านใดต้องการเช่าเพิ่มสามารถติดต่อแอดมินที่ดูแลได้เลยนะคะ
และนี่คือทั้งหมดที่ฝาประธานจัดให้นะคะ จัดงานบุญกับฝาประธานสะดวกสบายง่ายกว่าจัดเองแน่นอนค่ะ